แปดเหตุผลนะฮะ ที่เรามูแล้วไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆเคยนะฮะ คนอื่นเขามูกันนะฮะเราสำเร็จนะครับ ส่วนเรานะฮะมูกี่ที่กี่ที่นะครับไม่สำเร็จสักทีนะครับ จริงๆมันมีเหตุผลนะครับต่างๆดังนี้ฮะข้อแรกครับเขาเรียกว่าขออย่างเดียวนะครับไม่ลงมือทำนะครับฟังเหมือนง่ายนะครับจริงๆการ ไหว้หรือขอโชคลาภนะครับ แต่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะบางคนไม่ขยันแล้วก็บางคนก็ไม่วางแผนนะครับคือทำตามปกติทั่วไปเนี่ย คือมันต้องใช้แรงส่งสองแบบนะครับคือเราอาจจะพุ่งเข้าหาความขยันความหมั่นเพียรคือต้องการเงินถูกไหมครับส่วนใหญ่จะต้องการเงินโชคลาภหรือว่ามีความสำเร็จนะครับคือมันต้องใส่เต็มที่นะฮะมันจะพุ่งมาทางหนึ่งโชคลาภหรือว่าการมูก็พุ่งมาทางหนึ่งก็มันถึงจะเจอกันที่จะเกิดเหมือนกับแรง spark ตุ้มนะฮะถึงจะสำเร็จนะฮะแต่ถ้าจะขออย่างเดียวมันจะให้การขอวิ่งมาหาเราบางทีหมดแรงก่อนนะฮะสิ่งดีๆมันพุ่งเข้ามามันจะยากมาช้านอกจากเราต้อง เดินเข้าหานะครับฉะนั้นข้อสำคัญหลายคนที่ไม่สำเร็จฮะคือขอแล้วก็ ทำไปทั่วๆไปนะฮะ ทำงาน ท้อบ้างทำบ้างเบื่อบ้างเซ็งบ้างทำบ้างเนี่ยอารมณ์อารมณ์เนี้ย หลายคนถ้าดูดีๆมันมีเงื่อนไข ในการที่จะมูหรือขอแล้วสำเร็จนะครับคือมันต้องพุ่งทะยานด้วยเขาเรียกว่าถ้าโดยความเชื่อเขาบอกว่าต้องพิสูจน์ให้เทพเทวดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นก่อนอะไรเงี้ยคือเราต้องพยายามก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะฮะข้อสองครับ เป็นเรื่องของ มูผิดจุดนะครับหรือมูผิดทางนะฮะมันมีนะเพื่อนๆฮะเจอกันเยอะเลยครับ เรียกว่าขอเรื่องความรักนะฮะหรือขอเรื่องโชคลาภนะฮะ แต่บางทีไปมูนะครับในเรื่อง เรียกว่าเทพเทวดานะฮะแห่งการเรียนนะครับอันนี้เคยเจอนะฮะมีศาลเจ้าจีนบางแห่งก็จะมี เรื่องของ เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์นี้เงินองค์นี้ ก็เรียกว่าแข็งแรงปลอดภัยนะครับองค์นี้เรื่องการเรียนนะครับก็มีนะฮะก็ไปขอนะครับเห็นเทพเทพการเรียนหน้าตาหรือทรงเขาดูดีนะ ก็นึกว่าเออโชคลาภนะฮะบางทีขอพิจุดก็มีนะฮะอันนี้ก็มีให้เห็นโอเคครับอ่ะมาข้อสองนะฮะข้อสามครับเรื่องของใจไม่นิ่งนะฮะฟุ้งซ่านคือง่ายเพื่อเวลาที่จะ ตั้งจิตอธิษฐานนะฮะ ใจมันต้องแบบพุ่งตรงนะครับคือมันต้องมีสมาธินะฮะเขาเรียกว่าพลังงานส่งออกไปนะครับในความตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ คือเหมือนกับขอไปเรื่อยๆขอไปงั้นๆเลยนะฮะ แต่ สมาธิในการไหว้ในการ พูดหรือตั้งจิตจริงตั้งจิตตรงไปสู่สิ่งที่เราขอเนี่ยนะครับ มันไม่ชัดเจนนะฮะ และบางทีขอเป็นสิบยี่สิบอย่างก็มีนะเพื่อนเห็นเวลาที่ เราไม่ได้ว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเรา เป็นเทพเทวดาแล้วกันนะฮะแล้วใครจะมาขอเรานะฮะ เขาขอมายี่สิบอย่างอ่านโพยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเจอโอ้โหกับอีกคนนึงครับขอเรื่องเดียวนะฮะหรือขอสองเรื่องนะฮะเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอสองเรื่องนะครับ บางทีเราดูความ รู้สึกเรียกว่าความตั้งใจจริงนะครับในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันมีความเข้มข้นกว่าถูกไหมฮะนี่แหละพลังงานมันส่งแรงนะครับ ขอให้ มีโชคลาภขอให้ งานสำเร็จนะฮะคือเราก็ทำงานเต็มที่แหละ แต่การส่งจิตไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะมันมีความเข้มข้นขอเรื่องเดียวเลยขอให้การส่งงานนี้มันผ่านนะครับเรื่องอื่นไม่เอานะครับเรื่องอื่นก็ว่ากัน พลังงานที่มันส่งไปข้อเดียวนะครับมันเหมือนกับเราเคยเห็นแว่นขยายที่เขาส่องแสงแดดไหมฮะเออนั่นแหละ ถ้ามันจะให้ แสงแดดมันส่องผ่านมาที่กระดาษให้มันไหม้นะครับมันก็ต้องรวมศูนย์จุดเดียวถูกไหมครับแต่ถ้ามันกระจาย มันไม่มีพลังงานนะครับโอเคนะฮะเวลาที่มูเพื่อนๆต้องใจนิ่งนะฮะแล้วก็อย่าฟุ้งซ่านครับขอไม่ต้องเยอะครับขอน้อยๆครับยิ่งขอน้อยนะฮะพลังงานในเรื่องที่เราจะคิดมันไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นครับเนี่ยมันความเข้มข้นเนี่ยเขาบอกส่งถึงแรงแรงส่งมันแรงนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับเขาเรียกว่า ข้อต่อมาที่แบบไม่ค่อยสำเร็จนะฮะ คือขอมันทุกที่เลยนะ แต่ไม่ได้แบบเคารพจริงนะครับมันมีเงื่อนไขคือ มันก็หว่านแหนะครับ ไปทุกที่เลยนะครับขอทุกที่ที่เขาว่าดีนะครับแต่ไม่ได้มีความศรัทธาในใจนักนะฮะเออที่นี่แล้วอ่ะวายวายที่นี่ออมีแล้วอ่ะวายวายนะฮะเรียกว่าไม่เกิดแรงส่งกลับนะครับคือพลังงานที่เรา รู้สึกการขอเนี่ยเออที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์โอมี story ที่มาที่ไป อะไรเงี้ยฮะ ก็ไม่ต้องหลายที่นักนะฮะ เอาแค่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับประมาณนี้เลย บางคนมีนะแต่ก็ไม่ได้ ว่าถูกไม่ถูกนะฮะแต่ก็เล่าให้ฟังว่า บางทีแบบสัปดาห์เนี่ยไปไหว้สี่ห้าวันนะครับไม่ใช่สี่ห้าที่นะ วันนี้ที่นี่ที่มันก็ได้นะฮะเพราะมันเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ว่าพลังงานในการความเข้มข้นในการขอเนี่ยนะครับ คือเราไม่ได้หว่านละขอมุ่งตรงคล้ายๆกับ ทุบหม้อข้าวเพื่อที่จะ ไปกินในหลังกำแพงนะฮะเวลาที่ เราเห็น นะครับสตอรี่เรื่องราวประวัติศาสตร์ ขอเรื่องเดียวตุ้มนะฮะขออื่นไม่เอาแล้วนะครับ อะไรเงี้ยไม่เอาเรื่องอื่นละขอเรื่องเดียวที่นี่ที่เดียวเลยหรือเอาที่นี่ที่โน่นอะไรก็ว่าไปแต่ว่า เราไม่ต้องหว่านแหเยอะนะครับโอเคนะครับ มันไม่ได้ไปตามกระแสนะฮะเพื่อนๆนึกออกไหม เราไปตามศรัทธาของเราจริงๆนะครับ ข้อต่อมาครับเขาบอกว่า ขอแล้วลืมนะฮะหรือขอบคุณไม่เป็นนะฮะมันเกี่ยวนะเพื่อนๆรู้ไหมว่า เวลาได้นะฮะบางคนไม่ได้มีแบบไหว้กลับนะเออได้เออดีใจจังเลยนะฮะ แต่ถ้าปกตินะครับเขาก็มีโอเคไป ไปไหว้นะครับไปทำบุญนะครับไปบอกกล่าวว่าเออได้แล้วนะฮะขอบคุณนะครับเรียกว่าขาดการสื่อสารนะฮะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะมันมีนะอ่านี่มันเป็นความเชื่อนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดนี่คือความเชื่อนะ แต่ว่าเออก็ถ้าใครที่แบบสายมูอยู่แล้วนะครับก็ลองนำมาพิจารณาดูว่าเออถ้ามันแบบ ขอทีไรไม่เคยได้ ไหว้ทีไรไม่สำเร็จสักทีนะอ่ะก็ลองปรับจูน ข้อต่างๆเหล่านี้ดูเนาะเผื่อว่ามันจะมีแรงกระเพื่อม ที่มันส่งผลที่มันตรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับมันก็อาจจะสำเร็จนะครับก็ได้นะโอเคครับต่อมาครับต้องบอกว่า กรรมเก่ายังแน่นนะฮะ เพื่อนรู้ไหมว่า มันสำคัญนะอะไรมันก็หนีแรงกรรมไม่พ้นนะครับ บางครั้งเหมือนกับเราเป็นหนี้นะครับเพื่อนเป็นหนี้เนี่ย เราจะอยู่แบบสุขสบายนะฮะจริงๆก็มีนะมีเงินแล้วก็ใช้ไปนะครับไม่ต้องใช้หนี้แต่เดี๋ยวเขาทวงนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะมาทวงเดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้อง เดี๋ยวเขาก็ยื่นหมายศาลมา <coughs> เดี๋ยวเขาก็ มันอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะฉะนั้นบางครั้งนะครับมันต้อง มูแค่ไหนเขาบอกว่าต้องมูแค่ไหนครับถ้ากรรมหรือ กรรมหนักอยู่นะฮะหรือกรรมยังค้างคาอยู่เนี่ย มันต้องชดใช้นะครับ ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยโชคลาภถึงจะเปิดนะครับต้องบอกในระดับหนึ่งนะฮะ บางคนบอกว่าต้องใช้หมดก่อนโหบางทีใช้หมดบางทีเราจะ มีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเราก็บอกว่าโอเคใช้ถึงจุดหนึ่งนะฮะใช้ถึงจุดหนึ่งเหมือนกับ เราเป็นหนี้หรือใครเป็นหนี้เรานะฮะแล้วก็ทยอยใช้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  มันเหมือนเหลือใกล้จะหมดแล้วอ่ะโอเคบางทีเราก็อนุโลมเนาะไอ้เขาจะไปทำมาหากินอะไรบางทีมันก็อนุโลมแต่ว่า ไม่ใช้เลยแต่จะไปเอาเงินเพิ่มนะครับบางทีมันต้องใช้ก่อนเนาะบางส่วนนะครับโอเคนะฮะ อันนี้ก็สำคัญนะครับก็เรียกว่ากรรมเก่ายังแน่นอยู่นะฮะ ใช้บางส่วนนะครับใช้ไปบางทีมันคือความลำบากไงฮะ ทำไมช่วงนี้ลำบากจังทำไมชีวิตฉันแย่จัง คือส่วนหนึ่งเราทำเต็มที่แล้วนะครับระแวดระวังทุกอย่างเต็มที่แต่บางที มันก็มีพลาดบ้างนะฮะเดี๋ยวมีเรื่องเจ็บตัวเดี๋ยวป่วยก็ไม่สบายเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยคือบางทีมันก็สุดวิสัยนะฮะ บางคนก็เรียกว่าใช้กรรมเก่าไปก่อนนะครับแล้วก็ชีวิตบางอย่างมันหลังจากมีเรื่องแย่ๆมันต้องซวยๆเขาเรียกฟ้าหลังฝนเพื่อนๆเคยได้ยินไหม หลายคนนะครับเจอสภาวะแรงกดดันหนักแล้วก็ชีวิตแบบโอ้โหเป๋แทบไปไม่เป็นนะฮะ แล้วอยู่ๆก็มี เรื่องดีๆโผล่เข้ามานะฮะอยู่ๆถูกหวยอยู่มีเรื่องอะไรดีๆแบบ perfect เลย หรือง่ายๆคือมีเรื่องดีๆแบบเออน่าชื่นใจเลยนะฮะ เรียกฟ้าหลังฝน หรือกรรมมันเบาบางลงนะครับ มันก็ต้องมีชดใช้บ้างฉะนั้นเพื่อนๆชีวิตเจอเรื่องแย่ๆเจอเรื่องหนักๆนะฮะ บางทีมันเขากำลัง สะสางกรรมบางส่วนเราอยู่นะฮะให้มันบางบางส่วนพอบางลงระดับหนึ่งโอเคสิ่งดีๆหรือโชคดีๆมันถึงจะ เริ่มแทรกเข้ามานะครับบางทีกรรมมันแน่น โชคลาภมันจะเบียดเข้าไปนะฮะเหมือนกับคนที่เราเคยเห็นเห็นเวลานั่งหรือว่าขึ้นไปรถเมล์ไหมแบบแน่นๆนะฮะ นะฮะถ้าเป็นกรรมเนี่ย แล้วถ้ากรรมมันไม่ออกมาคือคนไม่ออกมาจากประตูบ้างนะฮะสิ่งดีๆคนจะแทรกเข้าไปหาเราบางทีก็ยากนะฮะฉะนั้นบางทีต้องรอให้กรรมบางส่วนมันเบาบางลงบ้างนะฮะโอเคครับต่อมานะก็เรียกว่าใช้แรงคนอื่นมากไปนะครับบางคนนะฮะ ให้เพื่อนไปมูให้บางคนนะ ตัวเองไม่ไปนะไม่เป็นไรขี้เกียจนะครับเอาเอาเงินไปนะครับอ่าจริงๆมันดีนะครับถ้าเราส่งจิตดีๆนะฮะ แต่บางคนนะ อันนี้คือ ฝากคนอื่นมูนะฮะแต่ชีวิตตัวเองไม่ปรับอะไรเลยนะครับ จริงๆเนี่ย เหมือนกับอุทิศส่วนกุศลไปโอนเงินทำบุญมีคนก็ทำบุญอันนี้ดีมากนะฮะอันนี้ดีถือว่าถือว่าบางทีเราโอนโอนโอนไปนะฮะแล้วใจเราแล้วก็ชีวิตเราไม่เปลี่ยนเลยนะครับต้องมีสองแรงบวกอย่างที่บอกอย่างที่บอกเขาว่า เหมือนกับว่าโอเคให้คนไปทำด้วย เราก็โมทนาด้วย เราก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับนี่อันเนี้ยสำคัญนะครับฉะนั้น เวลาที่จะทำบุญนะครับอะไรไปในช่วงนั้นเราก็อาจจะ ตั้งจิตดีๆนะฮะบางคนก็ปฏิบัติบางคนนั่งสมาธิบางคนเวลาทำบุญเนี่ยนะครับสมัยก่อนเวลา ทำบุญนะฮะเขากลับมาก็จะมีการ นั่งสมาธินะครับหรือไม่ก็ฝึกจิตนะครับในวันนั้น หรือว่าทำบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานนะครับแล้วก็ทำให้จิตมันแจ่มใสนะครับคือไม่ใช่เอาเงินทำอย่างเดียวแล้วก็ชีวิตในช่วงที่เราทำเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนเลยเลยนะครับมันก็ยากนะครับ มันต้องสองแรงบวกคือทำด้วยแล้วตัวเราก็ปฏิบัติด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายฮะ ดวงชะตานะครับมันเป็นช่วงที่ ดวงมันไม่เปิดจริงๆนะ แบบที่บอกว่าบางคนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ชีวิตดาวโอ้โหไม่ดีเลยนะ มันเหมือนกับว่าเออมันเหมือนกับกำลังใช้กรรมบางอย่างอยู่นะฮะ ต้องเจอ ดาวศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์ราหูทับโอ้โหหลายดวงนะฮะเจอหลายเด้งเลย แต่พอดาวต่างๆมันคลี่คลายเหมือนกับว่า ฟ้าหลังฝนเนาะ ดาวร้ายๆคลายออกไปนะฮะ ตอนนี้ดาวอังคารโคจรทับคนราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ช่วงนี้แรงกดดันหนักเลย เล็งดาวราหูโอ้โหคนราศีกุมกับคนราศีสิงห์นะฮะดาวมัน กดดันอยู่นะฮะฉะนั้นสองราศีนี้ก็ช่วงนี้ก็อึดหนักหน่อยนะฮะ ราศีตุลช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรอ่อนพลังเนี่ยโหช่วงนี้คนราศีตุล เจอแต่ปัญหาเจอแต่เรื่องนะครับ รวมถึงคนราศีพฤษภนะฮะดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศ มันก็แบบเออมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ว่ามันก็ดีไม่ดีไม่สุดก็ดีก็ดีไม่สุดสักทีนะฮะมันก็สุดเซ แต่ก็เดี๋ยวรอดาวศุกร์ย้ายนะครับคนที่สองกรกฎาคมดาวศุกร์ย้ายโอ้โหคนราศีพฤษภนะฮะโคดาวประจำตัวโคจรเกษตราธิบดีเรื่องดีๆเข้ามาต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะเออทำไมมันดีจังเลยนะครับก็จังหวะดาวไงครับ ที่จังหวะดาวจังหวะดวงมันรู้ว่า เออถ้าช่วงดวงดีๆก็เหมือนกับเสวยบุญนะฮะ ช่วงที่ดาว ประจำตัวดาวร้ายๆโคจรสัมพันธ์เรา ก็เหมือนกับกำลังเจอกรรมเก่านะครับอย่างนั้นมันก็เป็นจังหวะดาวหรือการเดินของดาว ในโหราศาสตร์ในดวงชะตาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเออช่วงไหนกำลังเสวยบุญช่วงไหนกำลังรับกรรมนะฮะฉะนั้นพอไปมูพออะไรก็ตามครับถ้าดวงมันไม่เปิดหรือว่า ดาวดวงและดาวร้ายๆมันยังเล่นงานอยู่นะครับ มันก็ได้ได้ไม่เต็มที่นะฮะเนี่ยครับก็หลายอย่างที่เล่าให้ฟัง มันก็มีจังหวะของดวงชะตาด้วยนะเอามาสัมพันธ์นะฮะเพราะนั้นรู้ดูรู้ดวงรู้ดวงเออ เพื่อว่า เราจะรู้จังหวะเออเราจะเริ่มผ่อนคลายเมื่อไหร่ เวลามู ในช่วงที่ ดวงกำลังจะดีเนี่ยบางทีมันดีไวขึ้นนะฮะ แต่ถ้ามูในช่วงที่ดวงกำลังปิดหรือดวงกำลังเจอเรื่องแย่ๆ บางทีมันก็ดีไม่สุดนะฮะแล้วมันก็มีอะไรก็ป๊อกแป๊ก เออแต่พอดาวคลายดาวร้ายๆคลายนะฮะ มูเต็มที่ได้เต็มที่นะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นตัววัดว่าทำไมมู สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับโอเคนะฮะเรื่องราวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาปรับจูนชีวิตแต่ละข้อนะ ผมเชื่อว่าเออมันมีอะไรดีๆขึ้นได้นะครับโอเคครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ